ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เรามาดูอัปเดตกิจกรรมของวันนี้กันหน่อยว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะ วันนี้เป็นวันที่ตัวละครใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้สามารถเปิดยันได้แล้วนะครับ อืมเดี๋ยวเรื่องกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวไว้พาไปดูก็เลยเลยขอดู skill น้องตัวใหม่ก่อนนะ มีสลับกันด้วย ดูเหมือนจะมีสองตัวนะทุกคน
今宵だけの宴を。
เสียงมา เสียงมาแต่ตัวละคร ยังไม่มานะครับ อือหือมี delay ด้วย วิน่ารักนะ อืมในมุมมองส่วนตัวคิดว่าน่ารักนะ ตัวละครใหม่สองตัวนะฮะ สามารถไปดูได้ไหมอะ skill สามารถ test skill ได้ด้วย โอเค คือ อืมสองตัวเนี้ย วันนี้เราน่าจะต้องได้แน่ๆนะครับ แต่ว่าเอาไว้ก่อน นี้ skill buff buff ให้ตัวเอง แล้วก็เพื่อน เหมือนเป็นตัวที่มีแต่ buff นะ กบตี อ้าวแล้วก็ล้างสถานะเลยเหรอ ดีอย่างนี้เหรอ ปึ๊บ แล้วก็ใช้ skill ตี ตุ้ม โอ้โห แรงมาก ถือว่าแรงนะ เอาจริงๆทุกคน อืม ถือว่าแรงอยู่ อ๋อ ผมดูผิด ตุ้ม แล้วก็ buff skill มีอยู่แค่นี้จริงๆ เหมือนน้องจะมีใช้ skill แค่ skill เดียวเนาะ แล้วก็เป็น passive buff อะไรอีก ชืบใช้ skill damage เท่าไหร่ครับ อุ้ยแรงนะ ถือว่าแรงนะ ดูจากรูปทรงนี้ถือว่าค่อนข้างแรง นะฮะ ไหนขอดู skill ของน้อง ตัวนี้บ้าง จำชื่อไม่ได้นะครับ อ่า ปึ๊บมาถึง skill อะไรอะ โห damage หมู่ด้วยนะครับ อุ้ย อุ้ยก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ เป็นตัวที่เป็นตัวที่แบบเป็น damage ได้ด้วย แล้วก็ ซี ซี ได้ด้วยเนาะ ปัก เหมือน skill ปักเสาเลย อัญเชิญ อ๋อ นี่ไง เวลาตีปุ๊บใช่ไหม เห็นปะเสาโดนแทน อุ้ยดีอ่ะ ดีอ่ะ ถือว่าแจ่มมันทุกคน แล้วอีกฝ่ายมี stack ขึ้นเห็นไหม โห แล้วก็จะ skill โจมตี ตุ่ม ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ อืม ถ้าโดน ถ้าโดน damage หมู่ก็ อืม ก็ ก็รับ แต่ว่าถ้าเกิด damage เดี่ยวก็คือรับได้หมดเลยเนาะ โอเค โอ้โห skin ใหม่นะครับ ร้อยหกสิบ หยก วิสวยนะ มีใครจัดแล้วบ้าง ยูกิ เอส พี skin ใหม่สวยมากครับ เดี๋ยวไว้ผมจะมาจัดตามทีหลังนะฮะ เดี๋ยวก็เลยขอไปดูก่อนแล้วกันกิจกรรมนะครับผมมีหน้าใหม่ๆเข้ามา หุยเยอะนะ <laughs> เยอะนะ กี่อันเนี่ย สอง สี่ หก แปด เก้า อุเก้ากิจกรรมนะครับ อ่าทีละอันก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลย มีอะไรเข้ามาบ้าง กิจกรรมช่วงหายก็คือหายไปแบบนานมากๆ พอกลับมาก็คือกลับมาแบบเฉิดฉายเลยนะ กิจกรรมเยอะมากนะครับ สำหรับ rate นี้นะ รู้สึกว่า อ่า อย่างแรกเนี่ยจะได้เป็น อ่า ถ้าเปิดได้ เอส อาร์ เอส พี ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวที่ไม่ซ้ำนะครับ เป็นตัวที่เราไม่มี นะฮะ แล้วก็เปิดครบหนึ่งร้อยใบเนี่ยจะได้น้องกระต่าย เอส พี แน่นอนนะครับ สองร้อยห้าสิบ ใบนะครับ เปิดถึง สองร้อยห้าสิบ ใบจะได้สุ่ม เอส พี หนึ่งตัว ตัวนี้สามารถซ้ำได้นะ มีโอกาสซ้ำหรือไม่ซ้ำก็ได้ แล้วก็ สี่ร้อย ใบ นะครับ ก็จะได้ เอส พี อีกหนึ่งตัวแบบการันตี นะครับ โอเค แล้วก็ เวลาเปิดนะครับ เปิดยัน อ่า ทุกๆ หกสิบ ใบจะเกิดจะออก เอส อาร์ เอส พี แน่นอนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มี จะไม่มี rate สองจุดห้า แล้วนะครับ สำหรับคนที่ตัวละครครบเนี่ย rate จะเริ่มที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบของผม สำหรับคนที่ตัวไม่ครบน่าจะ rate ที่เท่าไหร่นะ ผมไม่มั่นใจนะครับ ของรางวัลอย่าลืมมากดรับด้วยนะ ตรงนี้นะครับ ของฟรีนะ รางวัลก็ค่อนข้างดีนะครับ โอเค แล้วก็ มีการ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ สะสม เป็น เป็น เป็นยัน เป็นตั๋ว เป็นตั๋วทองด้วยนะ แล้วตั๋วทองเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรใช่ไหม คือตั๋วทอง อ๋อ มัน ตั๋วทองจะได้ก็ต่อเมื่อ เปิดได้ตัวแรกแล้วใช่ไหม เปิดได้ครบหนึ่งตัวป่ะ ตั๋วทองคือมันจะสามารถเลือกตัวละครได้ครับ เนี่ย ตั๋วทองเลือกตัวอะไรก็ได้ในนี้เลย แต่เกิดว่าใครที่มีตัวครบแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นตั๋วแดง แล้วตั๋วแดงเนี่ยมันจะได้ มันจะสามารถแบบได้ตัวละครตัวหน้าได้เลย นะครับ เพราะงั้นเนี่ย ก็คิดดีๆสำหรับคนที่จะหา นะครับ อุ๊ย รู้สึกว่าจะมีฟรีนะครับ ปกติเนี่ยใบฟรีเนี่ยจะมีฟรีหนึ่งใบนะ รู้สึกว่าครั้งนี้จะมาให้มาฟรีวันละใบแน่ แน่ๆเลย นะฮะ เลจะมีตัวเดียวนะคือตัวนี้ เพราะว่าน้องกระต่ายเป็นตัวแถมนะครับ แถมแบบ ก็ไม่เชิงแถมนะ โอเค กิจกรรมแรกผ่านไปนะครับ อ่ะ ไปดูกันต่อไปนะครับ มีอะไรบ้าง ตอนนี้นะกิจกรรมทางทางในในกลุ่มนะครับ Onmyoji นี่ อ่า พี่ป้องยังไม่เห็นเอามาลงเลยนะ เห็นเห็นว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับ ก็เลยเราจะต้องมาดูกิจกรรมสดๆกันเลยนะครับ อาจจะไม่ได้มีข้อมูลมาดูในสัปดาห์นี้ นะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พาทุกคนดูสดๆเลยนี่แหละ อันนี้คือกิจกรรมของน้องกระต่ายแน่เลยดูจากทรงใช่ไหม อืม อันไหนกิจกรรมจริงด้วย <laughs> นึกว่าเป็นฉากอัญเชิญ อืม ขอดูหน่อยละกันว่าคืออะไรนะครับ เหมือนจะเป็น part ปะนั่นไง มาเป็น part อีกแล้ว part นี้เป็นยังไงอะ ก็เหมือนเดิมเนาะ เหมือนทุกๆ ทุกๆครั้ง ที่ผ่านมา ขอข้าม part ก่อนละกันเนาะ กิจกรรม อ่า อุ้ย skin ได้ skin น้อง ทะเล สวยอยู่นะ น่ารักดีครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ ซามูไรดารุมะ ฮะ จริงเหรอ ซามูไรดารุมะนี่เป็นแบบนี้เหรอครับเนี่ย เพิ่งรู้นะเนี่ย เป็นดารุมะใหม่เข้ามาเนาะ ของ อะไรพีคสุดเดี๋ยวขอดูหน่อยครับ กรอบมีกรอบใหม่เข้ามา แล้วก็ไอของที่เป็นของใหม่ มี skin นะครับ skin นี้ แล้วก็ อ่า อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรม อุ้ยกิจกรรมใหญ่จริงด้วย เออ นี่เป็นกิจกรรมใหญ่นะทุกคน กิจกรรม น้องกระต่าย เป็นธีมแบบว่าพระจันทร์เนาะ เออ มา มาควบคู่กันถือว่ามาได้ดีนะ ผมว่า ต่อไปนะครับ ไปดูนี้หน่อย น่าจะเป็นปิดผนึกปะ นั่นไง สำหรับกิจกรรมนี้นะ ทุกคนสามารถ หาเศษจากการ อัญเชิญนะครับ แล้วก็เอามาเปิด เอามาลงตรงนี้ได้นะครับ และ อ่า รางวัลก็จะประมาณนี้เลย แข่งแต้มกันนะครับ สามารถลงรูปไหนก็ได้นะ แล้วก็แข่งแต้มกัน พวกใบพวกนี้สามารถไปฟาร์มได้นะครับ ฟาร์มด่านธรรมดา มิตามะอะไรได้หมดเลยนะครับ หรือไม่ก็ไปซื้อเป็น เป็นแพ็คเอาก็ได้นะ มีหลายวิธีอยู่ นะครับ แข่งแต้ม แต่ผมไม่น่าจะแข่งไหวนะครับ ทรัพยากรไม่พอ ไม่อยากแข่งกับปีศาจเลยนะครับ มาถึงปุ๊บมีแต้ม สามพัน สี่พัน อุ๊ย อันนี้เป็นกิจกรรม เขาเรียกว่ากิจกรรมอะไร ผม ผม ผมเรียกมันไม่ถูก เออ แต่ว่าเป็นกิจกรรมที่ให้เราแบบว่าเก็บไอ้พวกตั๋วพวกเนี้ยวันละสองตั๋วเพื่อมาสุ่มนะครับ สุ่มของ แต่ของก็ไม่ได้แย่นะ เอ่อ ของก็ไม่ได้แย่ แต่มันก็ไม่ได้ดีอ่ะ มันรีได้ไหม <laughs> มันรีได้ใช่ไหมทุกคน เออ ถ้า ถ้าแนะนำนะ อันนี้ผมแนะนำนะ สำหรับใครนะครับ ที่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยพี่ ของตรงเนี้ยมันยัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รู้สึกว่ามันยังไม่ได้ อ่า ยังไม่พอใจนะครับ เออ ยังไม่พอใจ เราสามารถเลือกของไว้ก่อน แล้วก็ไปรี รีเอาทีหลังได้นะ อันนี้พูด พูดจริงๆนะ เอาไปรีได้นะครับ ห้าแสนเนาะ ผมยอมทิ้งอะไรเดีย ผมยอมทิ้ง ทิ้งตั๋วดีกว่า ทิ้งตั๋ว เพื่อเงินหกแสนนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ปึ๊บ เลือกไว้ก่อน อ่ะ กระต่ายนะครับ ซื้อได้ ถามว่ากระต่ายตรงนี้หาได้จากตรงไหน อ่า Talisman Pass Daily ก็คือ Quest รายวันนะครับ Demon Encounter ก็คือตีบอส แล้วก็ Pack Shop Pack Shop ก็คือร้านค้าที่เติมนะฮะ ต้องไปดูที่ร้านค้าซื้อจากแพ็คได้ หรือว่ากดตรงเติมเมื่อกี้ก็ได้นะครับ เหมือนกัน ต่อไปนะครับ กิจกรรมน่าจะยาวนิดนึงนะทุกคน อันนี้คืออะไรนะครับ อุ๊ย มาถึงก็ ก็เป็นอันนี้เลยเหรอ skip ได้ไหมขอ skip ก่อนนะ เพื่อไม่กะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ โอ้โห ตัวละครใหม่ ย้อนหลังของปีที่แล้วเนาะ ภาพสวยนะ ผมชอบเกมนี้เพราะอย่างเงี้ยแหละ เฮ้ย กดแชร์ กดแชร์เราจะได้หนึ่งตัวใช่ไหม หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวขอ เดี๋ยวค่อยเข้ามาดู หรือว่ามันจะอยู่ตรงตรงข้างหน้าอยู่แล้ว ผมไม่รู้อันเดียวกันหรือเปล่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาดูนะครับ จึ๊บ อันนี้คืออะไร Lucky อ๋อ spin อันนี้คือได้อะไรอ่ะ ได้ม้าดำเหรอ ได้ม้าดำ ได้เศษม้าดำ คือ spin ตั๋วครั้งหนึ่งสามสิบตั๋วใช่ไหม หมดเลย หมดแล้วเหรอ แล้วสุดท้ายคือได้อะไรครับ อุ้ยได้ skin อุ้ยก็ไม่แย่นะ สรุปว่า skin เข้ามาสอง skin แล้วนะฮะ ถ้าที่ดูมา ตั๋วได้ยังไงบ้าง อ่า ปึ๊บปึ๊บ item in shopping street Demon Encounter นะครับ แล้วก็ quest รายวันเหมือนเดิม ส่วนไอ Shopping Street นี่เดี๋ยวเอาไว้ค่อยไปดูนะครับ อันบนผมไม่มั่นใจว่าคืออะไร ยังไม่มั่นใจนะฮะ เดี๋ยวไว้ค่อยดู อันนี้เป็นกิจกรรมน่าจะเป็นเติม นี่ไง skin skin น้องตัวใหม่นะครับ เติมนะครับ เติมจำนวนหยกม่วงเท่าไหร่ก็ได้นะ ตามนี้ถ้าเกิดถ้าเติมครบเงื่อนไขก็รับของรางวัลไปเลยนะครับ กิจกรรมเรียบง่ายมาก อ่ะ กบทองกิจกรรมนี้ผมชอบมาก ลุ้นลุ้นดวงดีครับ ปึ๊บ เนี่ยมันจะสุ่มของมาให้ ปึ๊บ เนี่ยเห็นปะได้ตั๋ว เอส พี ตั๋ว skin เอส พี อย่างเงี้ย อุ้ยได้ยันหนึ่งใบเห็นปะแล้วแต่ดวงเลยนะว่าว่าวันหนึ่งเราจะได้อะไรนะฮะ จบแล้วกิจกรรมคร่าวๆจากตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวขอดูหน้า interface นิดนึงนะครับ ตรงนี้จะมีขอ login รายวันก่อน แล้วก็อ่าหน้ากิจกรรมเดี๋ยวขอผ่าน gift ตรงนี้คืออะไรอะ To New Town อุ้ยเมืองใหม่เหรอ ใช่ไหม น่าจะเป็นของรางวัลพิเศษให้เราหรือเปล่าครับ อย่าบอกเป็นเมืองพระจันทร์นะ เป็นเมืองพระจันทร์ที่แบบว่า อ้าว บั๊กหรือเปล่าครับ บั๊กใช่ไหม ยังบั๊กอยู่ใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวค่อยๆมาดูก็ได้ เอ ดา เอส พี นี่คืออะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า อ๋อ อันเดิมนะครับ คืออันนี้ผมว่า ผมว่าอาจจะอาจจะต้องแชร์ เออ กดแชร์ปุ๊บมันจะได้ของรางวัลตาม ตามเมื่อกี้ อ่า อย่าลืมไปกดแชร์กันนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เรา อ่า เห็นเห็นกันมาแล้วแหละนะครับ เนี่ย สามารถกด กดตรงฝั่งขวาก็ได้ แต่ว่าผมขอ ผ่านละกัน กิจกรรมหลักๆก็น่าจะหมดละ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยไปดูกิจกรรมใหญ่สักนิดนึงนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง กิจกรรมใหญ่นะครับ ประจำ อ่า แพทนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนี้ พวกเกี่ยวกับบงบอสอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวไว้จริงๆจะมาเจาะลึกที่หลังนะครับ พามาดูกิจกรรมคร่าวๆก่อน น่าจะเป็นอุ้ยกิจกรรมมาแนวฟาร์มอีกแล้ว แนวฟาร์มอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้ไปดูทีม จากในทางกลุ่มที่เขาแชร์กันก่อน ว่าเล่นทีมอะไรยังไงบ้าง แล้วเราก็ค่อยมาเล่นกันตรงนี้ ส่วนใหญ่แบบมิตามะผมจะทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ พวก อ่า พี วี พี ไปซะหมดเลยอะ อุ๊ย มียันแบบนี้ด้วยเหรอ อันนี้คือยันอะไรอะ อย่าบอกนะว่าอัญเชิญได้เหมือนกันนะครับ ใช่ไหม อ๋อกบ <laughs> อุ้ยน่ารักอะทุกคน อุ้ยเดดา โอ้โห ได้ทั้งทีนี่เขาอุ้ยสองตัว โอเทงคาราสุเทงงู ชูเทนด้วยสามตัว อุ้ยสี่ตัวว่ะทุกคน เกิน เกินต้านนะครับ เกินต้าน อุ้ยน่ารักอ่ะ กิจกรรมนี้นี่น่าจะมีเรื่อยๆนะ โอเทงงู อย่างเอานะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ถ้าเรทจริงนี่ได้อย่างนี้นี่ อือหือ คงหาว่าโปรกันนะ แล้วก็น่าจะเอาตัวละครแล้วก็มาสู้หรือเปล่า ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด ชิกิงามิ อ๋อ มีหน้า interface อย่างนี้เลย ใส่ ปึ๊บ อ๋อ ใส่แล้วเลเวลสี่สิบ โอเค อ่ะ ผมอาจจะเล่นทีมตีธรรมดาก็ได้ อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะว่า โอ้โห ชูเทนมา น้อง ฮานะ มีแต่ตัวตีธรรมดาทุกคน เออ ส่วนใหญ่นะ แล้วก็กระต่ายมา buff กับตัวนี้เป็นสองเร่งอะไรเงี้ย ใช้ไฟแค่สองตัวนี้พออะไรอย่างงี้ เออ น่าสนใจนะ เดี๋ยวไว้ค่อยมาลองเล่นนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ไว้ก่อน อันนี้คืออะไร มูน อันนี้น่าจะเป็นเมือง พระจันทร์เสี้ยว ตีเก็บรางวัล โอเค เก็บมิตามะจริงด้วย อันนี้ขอผ่านก่อนแล้วกันนะครับ พาทุกคนมาดูคร่าวๆนะ เพราะว่า อ่า กิจกรรมมันลึกค่อนข้างลึกนะครับ แบบคงไม่สามารถอธิบายแบบทั้งหมดได้ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป นะทุกคน โอเค ของรางวัลก็อย่างที่ให้ดูตอนแรกมี skin มีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาใหม่ นะฮะ ประมาณนี้ กิจกรรมไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยว ผมจะไปเปิดยันต่อละนะครับ เดี๋ยวอ่าลงลึกเกี่ยวกับกิจกรรมอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ